สวัสดีจ้า มาจ้าพี่จ้าวันนี้นะคะฝนก็เปิดร้านวันแรกจ้า แล้วก็จะมีลูกค้านะคะ มีลูกค้าแล้วเด้อจ้า พี่จ๋า ป้อลูกค้า ป้าลูกค้า ลูกค้าดำ เอิร์ธสวัสดียังครับ
สวัสดีครับ
พระคีนสวัสดียังคะ
สวัสดีครับ
ปื้อวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่ได้ว่าขายทุกวันเนาะมันจะจะสลับกันไปเด้อจ้ะ จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ คุณยายก็กำลังเตรียมทอดไก่ อันนี้ก็ทอดไก่อีกอย่างนึงนะคะ เพื่อคุณยายจะไปขาย มาจ้ะ เตาถ่าน ทอดไปเรื่อยๆแล้วกรอบๆชิ้นละสิบบาท วันนี้จะมีแต่ชิ้นเล็กนะคะ จะเป็นชิ้นละสิบบาท นี่เด้อจ้ะวันนี้นะคะ ทางอำเภอก็จะมาเยี่ยมบ้านเด้อจ้ะ ป้ายอาหารนะคะ สั่งป้ายตามสั่งก็จะเหลือแค่ป้ายนี้ป้ายเดียวเพราะว่าไหม้ไปหมดแล้วนะคะพี่จ๋าวันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศรอบบ้านให้ดู วันนี้วันแรกนะคะ ที่ฝนเปิด ขายของแล้วนะคะพี่จ๋าสามารถช่วยกันอุดหนุนได้แล้วค่ะสั่งข้าวได้แล้วจ้า นี่ก็จะเป็นร้านเล็กๆ ฝนก็สั่งถ้าส่งถ้าเกิดว่าสั่งมาจากโรงพยาบาลฝนก็จะไปส่งนะคะทำรับออเดอร์จากที่บ้านแล้วก็ไปส่งเลย ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะจ๊ะพี่ๆจ๋าที่โอนเงินมาให้ซื้อของนะคะ พี่ๆบางคนก็เห็นก็เหลือโต๊ดก็โอนเงินมาช่วย ค่าร้านลงทุนอย่างเงี้ย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ก๋วยเตี๋ยววันนี้น่ะ ลูกฝนสามคน อันนี้น้องคีนแล้วก็น้องเอิญนะคะนูนนั่งกินอยู่คนใหญ่ฝนน่ะนะ เด้อจ้ะ นั่งกินกันคนละถ้วย ไปแล้วสามคนนี่ก็ไปแล้วค่ะร้อยยี่สิบบาท ถ้วยละสี่สิบบาท อือแล้วคุณยายก็ขายของไปนำ สวัสดียัง เออ แซ่บบ่
สวัสดีครับ
อ่ะกินหน่อย กินดีๆหน่อย มันมันร้อนนี่ ใช่เหรอ เออ มันกิน อืม กินเมิดบ่ล่ะ
อืม
กินเมิดบ่
อืม
โหกินข้าวนะคะวันละสามสี่รอบแล้วคนน้อยนี่ จักเอาไปไว้ตรงไหนบางทีน่ะ คุณลุงงงนะคะ ว่าลูกเพิ่นเอาไว้ตรงไหน เดี๋ยวก็กินข้าวเดี๋ยวก็กินข้าวเดี๋ยวก็หิวข้าวหิวข้าวเดี๋ยวจ้ะ คุณยายก็นั่งมองหลานกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วกินไก่ทอดอีก บ่เคยแบบอันนี้เลยนะคะ ลูกฝน วันนี้อากาศร้อนร้อนนะจ๊ะน้องแฝดก็จะว่าได้ยังว่าได้มา เพราะว่าน้องแฝดเป็นไข้ตั้งแต่วันเสาร์นะคะ เป็นไข้ไปจากที่นี่เนาะน้องตัวร้อนแล้วก็ไอ เพราะว่าเป็นไข้น่าจะเป็นไข้จากตุ่มนะคะ เพราะว่าคุณยายก็ซื้อยามาให้ทานแล้วก็บ่หาย ทีนี้ก็ไปหาพ่อก็เป็นไข้ เพราะว่าน้องตัวร้อนไปจากที่นี่น้องลิลลี่เนาะ พี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ออกนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นด้วยจ้า วันนี้นะคะฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะคะ วันนี้ฝนก็เอามาให้พี่ๆแม่ๆดูนะคะ ว่าเปิดร้านแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนจ้า สวัสดียังครับ
สวัสดีครับ
ครับ